Kruabaanbiz สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่จะมาทำผัดบวบไข่กุ้งสดนะคะ สูตรทำง่ายๆสไตล์ครัวบ้านบีสค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง บวบหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ และไข่เป็ดสองฟอง กุ้งขาวผ่าหลัง พริกไทยป่น เกลือชมพู น้ำตาลทรายแดง ซีอิ๊วขาว กระเทียมสับ และน้ำมันรำข้าว โอเคค่ะ ส่วนผสมและวัตถุดิบก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ พอกระเทียมของบินเริ่มหอมนะคะ ก็จะตอกไข่เป็ดลงไปเลยนะคะ ไข่ถ้าใครมีเป็นไข่ไก่ก็สามารถใช้ไข่ไก่แทนได้นะคะ ผัดไข่เป็ดให้แห้งเลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ไข่เป็ดของบินเริ่มแห้งแล้วนะคะ ก็จะใส่กุ้งสดลงไปนะคะ ลงไปเลยค่ะ พอเราใส่กุ้งสดลงไปแล้วนะคะ พี่ก็จะมาทำการปรุงรสเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็เกลือชมพูค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วผัดต่อไปค่ะ ผัดบวบนะคะ พี่จะไม่ใช้น้ำมันหอยนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำมันหอยเข้าไปอะค่ะ จะทำให้บวบของเราอะค่ะ สีดำนะคะ สีของเขาจะไม่สวยอะค่ะ เวลาผัดออกมานะคะ อันนี้คือเป็นเทคนิคของของการผัดบวบของบิ๊นะคะ โอเคค่ะ พอกุ้งของบิ๊เริ่มสลดแล้วนะคะ พี่ก็จะใส่บวบลงไปเลยนะคะ แล้วก็เร่งไฟค่ะ ผัดบวบพี่จะไม่เติมน้ำนะคะ พี่จะผัดแห้งๆ เพราะว่าบวบอะค่ะ เขาจะมีน้ำอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราผัดไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวน้ำบวบเขาจะออกมาเองนะคะ เอาละค่ะ อันนี้คือพี่ผัดบวบไปได้สักพักแล้วนะคะ ตอนนี้คือน้ำของบวบอะค่ะ เริ่มจะออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมเราไม่ต้องเติมน้ำเลย ตอนนี้บวบก็เริ่มจะสุกแล้วอะค่ะ พี่ก็จะปิดไฟเลยนะคะ นี่เลยค่ะ บวบผัดไข่กุ้งสดของบีเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวบีขอไปจัดจานก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดบวบไข่กุ้งสดของบีนะคะ เมนูที่ทำง่ายๆ แสนง่ายเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้พี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ